สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมฮะ
ซ้อมกัน
ไม่ต้องซ้อมแล้วเนี่ย เคียวริสึข้ออ่อนน่ะดึงหน้า นะครับ
ชกอยู่นะ
แต่ตอนนี้มันแปะใต้เป็นชินไดว่ามานะ
เออมันคิดได้ว่า
มันแปะมันบริษัทเดียวกัน
คิดได้ว่า
ยามาบิโก้เหมือนกันชินไดว่า นะฮะเดี๋ยวดูรหัสให้ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้จะเป็น 23 cc นะครับ RK 2023 SS SS ก็คือ Super Start
ซุปเปอร์สตาร์
ก็คือเนี่ยปิดเปิดอยู่ตรงนี้พี่น้อง คันเร่ง multifunction เอา 4,800 แจ้งราคาก่อนเดี๋ยวบางคนดูคลิปไม่จบ สภาพสวยมาก อ่ะ สตาร์ทยังไงฮะ ลากออกครับ เปิดแล้ว เบาๆ โช้คเลย double โช้คอ่ะ ดึงสองครั้งอ่ะ ดึงอีก พี่เอาโช้คลงยัง เอาโช้คลง ติดแล้วโช้คลง
อ๋อมันโชกข้างหน้าเลยทีเดียวเลย ดึงสองครั้งโชกมันจะขึ้นเองเหรอ
ไม่ double คือมันดึงสตาร์ทสองครั้งอะ ถ้าดึงรอบเดียวเห็นไหมถ้าดึงรอบเดียวมันจะกระลึกมันกระลึกเดียวต้องเดิมสองครั้ง
อืม
ไม่เป็นฮะ
คือผมไม่เคยใช้ตัวนี้
อีกทีนึงเอาอีกทีนึงเอา เบิ้ลเลยเบิ้ลเลยเห็นไหม
เออ ทำไมมัน ง่ายจังอะ
มันง่าย
แล้วมันดึงนิ่มมากเลยอะ
มันไม่หนักหมายความว่าถ้าตัวนี้อยู่บนสายสะพายพี่สตาร์ทจากตรงนี้ได้เลย แต่วิธีการสตาร์ทคือ double ดึงอ่ะ
ดึงสองครั้ง
ดึงสองครั้ง แต่มันดึงเบามาก
ดึงเบามากมันเหมือนไม่ได้ดึงเลยอ่ะ
4,800 พี่น้อง อุปกรณ์ครบเลย
มันแว้นดีด้วยนะ
เอาดับเครื่องอีกทีดิเอาอีกทีดิสอนพ่ออุ้ยหน่อยสอนพ่ออุ้ยหน่อย
ตามมือ
อีก double เลย คือจริงๆมันควรจะทีเดียวติดอ่ะ
เออ
มันจะทีเดียวติด นี่มันถ้าเราลากช้าๆอย่างเงี้ยมันจะกระลึกเดียว
อืม
แต่ผมจะบอกว่าถ้าเราสองครั้ง เห็นไหม
อืม เออมันติดง่าย
มันติดง่ายแหละมันติดง่าย
เหมือนมันข้ามรอบแล้วมันติดอ่ะ
แต่ว่าถ้าให้ง่ายคือเบิ้ลเบิ้ลหน่อยเบิ้ลดึงหน่อย
มันตามมือดีมากเลย
อ่ะสวยครับสภาพยังไม่มีตำหนินะครับคุณผู้ชมครับ 4,800 บาทรวมจัดส่ง เป็นชินไดว่านะครับตัวนี้ จริงๆเคียวริสึนั่นแหละนี่เห็นไหมแต่ว่ามันบริษัทเดียวกันชินไดว่าถ้าเป็นส้มมันจะเป็นยี่ห้อชินไดว่าเคียวริสึเลยแต่ถ้าเป็นแดงจะแปะชินไดว่ามานะครับประมาณนี้เอา เผื่อใครชอบนะ ชอบสไตล์แบบดึงเบาๆสตาร์ทง่ายๆ 23 cc ครับของแถมมีใบมีดแค่นั้นเองพอสายสะพายเดิมมีละสายล้างบ่ามีละ
แล้วสภาพมันใหม่มากเลยอ่ะ
บังย่ามีละ แนะนำหน่อยครับสนใจยังไงฮะ
ก็โทรมาซื้อครับสนใจโทรมาซื้อสภาพดีจริงสุดยอด
โทรมาสิ